สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การเจ็บป่วยของตัวเองให้ฟังนะคะ เมื่อประมาณ สิบห้า ปีก่อนนะคะ ตัวเองก็ป่วยเป็นโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวน เพราะว่ากินอาหารไม่ได้สมดุล ตอนนั้นก็กินอาหารตามที่ตามท้องตลาดอะค่ะ ถึงจะพยายามกินผักกินน้ำพริก แต่ว่าเราก็ยังกินเนื้ออยู่ สักเดือนสองเดือนเราก็เที่ยวไปหาหมออะค่ะ เป็นโรคลำไส้แปรปรวน แต่จริงๆพอมองย้อนไปอะค่ะ จากณเวลานี้ที่มองย้อนไป จากการได้มาเรียนรู้ธรรมะจากอาจารย์หมอเขียวจากพ่อครูด้วย ก็เห็นตัวที่ทำให้เราป่วยจริงๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรอกค่ะ อาจารย์หมอเขียวบอกว่าอาหารมีส่วนที่ทำให้เราป่วยอะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใจ ใจของเราเครียด และทีนี้ใจของตัวเองตอนนั้นก็จะเป็นประมาณว่ากลัวเครียด แล้วก็หวาดระแวงอะค่ะ หวาดระแวง การที่เราเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกคนเดียว แล้วก็มีงานที่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะมาเป็นช่างเสริมสวย การเป็นช่างเสริมสวยมันก็แฝงไว้ด้วยความอยากจะทำ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ทำเพราะว่าใจรัก ไม่ได้ทำเพราะจิตใจปลอดโปร่งโล่ง มันมีความอยากได้ อยากได้เงินนะไม่เท่าไหร่หรอก แต่อยากมี มี มีความรู้สึกว่ามีค่า แต่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วลึกๆก็มันก็มีความหวาดระแวงเวลาสามีไปทำงานที่โรงงานด้วย มันจะมีความหวาดระแวงอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่เราคิดของเราไปเองอะแหละ และทีนี้เรื่องอื่นมันจะใช่ไม่ใช่อะไรยังไงก็มันอยู่ที่เราทั้งนั้นอะเรามีสิทธิ์ที่จะคิด เพราะว่าเราไม่รู้ธรรมะ มันก็สะสมกลายเป็นความเครียดแล้วมันก็กลายเป็นว่าไม่อยากกินอาหารเท่าไหร่ พอกินก็กิน กินอร่อย แล้วก็มันก็จะเขาเรียกอะไรนะคะ อารมณ์มันจะแปรปรวน มันจะขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเรากินอาหารที่ไม่ค่อยมีผักอะ อาหารไม่ดี ลำไส้เราไม่ดี อารมณ์เราไม่ดี ป่วยค่ะ แล้วคนรอบข้างก็เครียด แล้ว เราอะเป็นคน เหมือนรู้สึกว่าตัวเอง ต้องการควบคุมทุกอย่างด้วยมั้งคะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้าน เราต้องดูแลการเงินทั้งหมด การบ้านการเรือน งาน งานบ้านเราก็ต้องทำ เลี้ยงลูกเราก็ต้องเลี้ยงทั้งสองคน นั่นน่ะค่ะ มันทำให้ป่วย แล้ว ก็ไป หาหมอที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลนั้น โรงพยาบาลนี้ ไปนอนตรงนั้นตรงนี้ สามวัน สี่วัน เขาก็ พอดีขึ้นเขาก็ให้กลับ ในใจเราเรารู้สึกไม่ดีขึ้นแล้วค่ะ สามสี่ วันหมดประกันเขาก็ให้กลับ เพราะว่ามันมีประกันสุขภาพ มันก็เลย เหมือนไปนอนโรงแรมฟรีอ่ะ พอ อารมณ์คลายแล้วเราก็กลับบ้าน หมอเขาก็คงจะเอือมระอาค่ะ และทีนี้ สุดท้าย ก็มาหายเพราะ กิน อาหารตามลำดับกับอาจารย์หมอเขียว เรียนรู้กับท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ หายเพราะว่าเราฟังธรรมะ เลิกยาได้เลยนะคะ กินยา คลายเครียดอะ ยาต้านความเศร้าหรือยาอะไรก็สักอย่างหนึ่ง สุดท้ายก็ เจอจิตแพทย์นั่นแหละ เรียน เอ่อ กินยาอยู่ เจ็ดแปด ปี แต่เลิกได้เพราะว่ามาเจออาจารย์หมอเขียว อันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวไว้ตรงณตรงนี้ ณที่นี้อย่างสูงนะคะ และทีนี้ก็หาย หายจากโรคเครียด ไม่ได้กินยามาเท่าทุกวันนี้ค่ะ กินยาอยู่ เจ็ดแปด ปี ตั้ง สิบห้า ปีก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้กินยามาจะ สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วทีนี้ มาช่วงที่เรียนธรรมะ ก็ มามีความอยากอีก ยัง ยัง ยังไม่ได้ล้างความอยากนะคะ ยัง อ่านกิเลสตัวเองมาเรื่อยๆ ไอ้ความ เอ่อ ความอยาก ทำร้านเสริมสวยแล้วนั่นน่ะ ไม่มีแล้วเพราะว่าเราเลิก เรา เลิกทำขายของ แล้วก็เลิกทำไปปลูกป่า เราก็ยังมีความอยากอยู่ มาเรียนธรรมะ ไปฟังธรรมะพ่อครู ก็ยังอยากอยู่ อยาก ไปไหนก็ไม่รู้ อยากได้ความเป็นที่ยอมรับของ ใครๆมั้งคะ แล้วมีช่วงหนึ่งที่ไปไม่ได้ กลับมาจากพ่อครูอย่าง ในคลิปก่อนที่บอกว่า ก็กลับไปไม่ได้ค่ะ กลับมาอยู่กับครอบครัว แล้วก็รู้ว่ากิเลสตัวเองมันหนักมันหนา ถ้าเรา ไปแล้ว โอ้ ก็มันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวเองมีสัมภาระวิบากเยอะ แล้วเรายังรู้ธรรมะ แล้วเราศรัทธาพ่อครูอยู่เต็มหัวใจอย่างเงี้ย มันไปไม่ได้ มันก็ทำให้ มีความ มันปวดขาค่ะ น้ำหนักก็ลด กินข้าวก็ไม่ค่อยจะได้ น้ำหนักเหลือแค่ สี่สิบเจ็ด กิโล แต่มันปวดขา แล้วทีนี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีอะค่ะ ช่วง ช่วงโควิด ช่วง หลังจากฉีดวัคซีนมาประมาณสัก เอ่อ ปีหนึ่งปี ปีหนึ่งปีแรก ยังยังยังไม่เป็นอะไรมาก รู้สึกแต่ว่ามันสวิงสวิงกับ กับนั่นแหละ แล้วทีนี้ พอปีที่สองเริ่ม เริ่มกินอะไรไม่ค่อยได้ปวดขา แล้วทีนี้ไปหาหมอเขาบอกว่าเป็นสลักเพชรจม อ้าวทำยังไงล่ะทีนี้ การที่เป็นสลักเพชรจม ปวดมากอะค่ะ จนได้ไปเอ็กซเรย์กับโรงพยาบาลใหญ่ๆ เราก็ไม่ได้เป็น ทั้งตรวจเลือดทั้งอะไร เพราะว่าความความกลัวค่ะ แล้วทีนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเราไม่ได้เป็นมะลงมะเร็งอะไรก็ไม่เป็น ก็รู้แล้วล่ะว่า สลักเพชรจมก็ไปทำกายภาพด้วย เดินไม่ได้ แทบจะเดินไม่ได้อยู่เดือนสองเดือนนะคะ ตอนนั้นเข้าค่ายอุโบสถศีลออนไลน์กับทางอโศกก็เลิกเลย ไม่ไม่ไปไม่เข้า มันมีความรู้สึกว่าธาตุไฟมันตีกันในความรู้สึกอะค่ะ แล้วพอเดือนที่สาม ไปกายภาพมา เป็นเดือนนะคะ สองอาทิตย์เขาก็นัดที สองอาทิตย์เขาก็นัดที หมดเงินเป็นสองหมื่นกว่ามั้งคะ ไปกายภาพ อย่างดีเลยนะคะ หมอที่โรงพยาบาลเขาก็ดูแลดีนะที่อำเภอ ก็ใช้บัตรสามสิบบาท มันก็ยังไม่ดีขึ้น สลักเพชรจมเนี่ย หายโดยที่ เราไม่รู้ตัวว่าหายหายตอนไหน การป่วย การยืดเหยียด หรืออะไรก็ ก็ทำนะคะ เพราะว่าเป็นคนเล่นโยคะมาก่อน มีความรู้สึกว่าการหายป่วยจริงๆ อยู่ที่ใจ แล้วได้ไปฟังโค้ชนาตาลีพูดบอกว่าทำไมคุณไม่หายสักที ถ้าคุณป่วยเรื้อรังอยู่ มันเป็นการ synchronize อะค่ะ synchronicity กับ โค้ชนาตาลี เป็นความมหัศจรรย์มาก ขอบคุณโค้ชนาตาลีไปด้วยนะคะ ณ ที่นี้ คลิปนั้นโค้ชบอกว่าถ้าคุณป่วยแล้วไม่หายสักที ก็เพราะว่าคุณคิดแต่จะทำเพื่อตัวเอง ท่านบอกว่าอย่างเงี้ย โค้ชบอกว่าอย่างนี้ แล้วเราก็ โอ้ ใช่จริงๆด้วย พอแล้วก็ โค้ชก็พูดสั้นๆ อะไรหลายอย่างอยู่ค่ะ ทุกคุณต้อง ถึงจุดเปลี่ยนของคุณแล้วอะไรประมาณนี้ คุณต้องรู้ว่าคุณหา คุณต้องหา passion หาอะไรให้ตัวเอง ตอนนั้นยังไม่ได้ลงเรียนนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งจิตใหม่ มา ทำจิตทำใจใหม่ว่าจะทำ สุขภาพ ถ้าเราหายเราจะทำอะไรบ้างเพื่อใครก่อนเป็นอันดับแรกๆ ก็ตั้งจิต ก็ดีขึ้นค่ะ พอเริ่มดีขึ้น เริ่ม เริ่มรู้แล้วว่าเป็นที่ใจของเรา เราก็ตั้งใจจิตมั่นว่า หาย เราไม่ได้เป็นอะไร มันก็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ แล้ว เดือนมกรา ไม่ใช่มกราเป็นสิบเอ็ดเมษาปีที่แล้วอ่ะพ่อครูก็มรณภาพ นั้นคือตัวเองก็ยังไม่หายป่วยดีนะคะ แต่ก็เริ่มเดินได้ ดี ประมาณสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองหายตั้งแต่ตอนประมาณ เดือนมีนาค่ะ เป็นเป็นปีหนึ่งพอดี ในการที่จะยืดเอ็นออกอะค่ะถ้าถ้าเอ็นมัน ถ้าเอ็นมันอักเสบอะคือเอ็นมันอักเสบเขาบอกว่าเป็นสลักเพชรจมก็คือเอ็นอักเสบอยู่ทางขาขวาเราไปขับรถนะคะแล้วเราน้ำหนักรถ เราเราน้ำหนักไม่ไม่ไม่ขึ้นพอมากินอาหารดีๆกินอาหารปกเริ่มมากินอาหารที่ไม่ใช่มังเต็มที่อะค่ะแต่ก็ กิน กินมากขึ้น แล้วก็กินให้สมดุลกินวิตามินกินอะไรเข้าไป แล้วพยายามทำสมาธิ สำคัญที่สุดคือทำสมาธิค่ะเพื่อนๆ พอทำสมาธิได้นอนได้ โรคทุกโรคมันก็หาย การทำสมาธิแล้วก็นอนได้ตอนกลางคืนนะคะ มันรักษาโรคได้ทุกโรค คือตอนกลางคืนคุณ บอกบอกตัวเองอะค่ะมาฝึกตอน ตอนที่ทำสมาธิจริงๆจังๆ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็คือ นอนให้มีวินัยในการนอนนะคะทำสมาธิแล้วตั้งใจจะนอน ตั้งใจที่จะผ่อนคลายแล้วก็วาง คำว่าตั้งใจจะนอนแล้วก็วางเนี่ย มันต้อง เป็นอัตโนมัติอะค่ะอัตโนมัติในการที่จะ บอกบอกรักตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองก่อนนอน มันเป็นการฝึกที่ ใช้เวลาแล้วก็ละเมียดละไมแล้วก็ต้องมีครูพาทำอะค่ะ การทำสมาธิของตัวเองก็ได้จาก ทางชุมชนต้นแบบ ห้าดี ค่ะวิธีคิดวิธี วิธีเคาะ เคาะเอ่อ เขาเรียกอะไรอะทำ ไปไปทำ sound healing มาแล้วก็มา เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับว่าคลีนล้างจักระอะค่ะ เราจะเรียนรู้เรื่องจักระเจ็ดจักระของเรา แต่ ตัวเองก็มาทำสมาธิ ไม่ได้ลงลึกเรื่องคลีนล้างจักระจริงๆก็ยังดีค่ะยังช่วยได้ช่วยได้เยอะมากแล้ววิธีทำสมาธิก็ ทำให้หายป่วยค่ะสลักเพชรก็ หายเลย แล้วก็ขาก็กลับมา กลับมาดี เหมือนกับว่าจะดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะแข็งแรงมากกว่าเดิมเหมือนกับ มีความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจเหมือนกันว่าตัวเอง เหมือนโดนตัดขาเหมือนเหมือนผ่าตัดโดนผ่าตัดขาค่ะ อันนี้อาจเป็นความเชื่อของตัวเองนะคะ เพราะว่าการที่เจอเรื่องตื่นรู้มากๆแล้วเราก็มาเรียนรู้เรื่อง DNA แล้วก็ ศาสตร์ของการ เชื่อมโยง กับมนุษย์ต่างดาว จะอะไรก็ตามอะค่ะ การ เหมือน มีความรู้สึกว่าจิตเราสั่งได้มั้งคะ ถ้าใครถ้าใครเรียนรู้เรื่องพวกเนี้ย จิตเราสั่งให้ตัวเองเข้มแข็งแค่ไหนก็ได้ แล้วพอจิตเราเข้มแข็ง ร่างกายจะแข็งแรงตาม เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ ตัวเองมีความรู้สึกอย่างนั้นมาตลอดอะค่ะ ตอนนั้น ที่ที่ตัวเองป่วยปวดขา ก็เพราะว่าจิตใจเราเราเข้มแข็งมากนะคะ แล้วเรากินมังสวิรัติ แบบ แทบจะเต็มร้อยเลยก็ว่าได้ตอนนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งแข็งแรงแล้วทำไมเราต้องปวดขาด้วยนะ แล้วมันปวดแบบว่าเหมือนกับ เหมือนกับเราโดนผ่าตัดขาเอา แถวกระดูกเชิงกรานก้นกบนะคะแถวสะโพกอะเหมือนกับ โดนผ่าตัด เอาอันใหม่มาใส่ในความรู้สึกนะคะ เราไม่ได้ เสื่อมศรัทธา จาก ธรรมะของพ่อครูเลยนะคะ มีความศรัทธามากแล้วก็บอกว่าตั้งจิตบอกพ่อครูขาหนูไปไม่ได้หนูจะทำอยู่ที่บ้านนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็จะ ทำที่สวนของหนูแล้วก็ถ้าหนูไปได้หนูก็จะไปถ้าไปไม่ได้ ก็ต้องมีเหตุผลแหละว่าทำไมหนูถึงไปไม่ได้ ก็จะน้อมนำเอาความ ดีงามที่พ่อครูพาทำอะค่ะมามาใส่ในการกระทำทั้งความคิดความอ่าน ก็คือ นึกถึงแต่พ่อครูมาตลอดอะค่ะอย่างที่ในคลิปก่อนก็บอกว่าเออพ่อ มีความรู้สึกว่าพ่อครูอยู่ในตัวเรา ตั้งนานแล้วประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็คือ พอ มีความรู้สึกถึงพ่อครูในบางครั้งอะค่ะ มันจะ มันจะมีความสงบแล้วก็เย็นวาบแล้วก็มีความโปร่งโล่งแล้วก็ บางทีรู้สึกเหมือนได้รับความรักมากๆจากพ่อครู ค่ะก็มีเป็นบางช่วงอะค่ะ ก็คือฝันถึงพ่อคือครูบ่อยนะคะในในช่วงนั้นและทีนี้เราก็ จิตใจเราเข้มแข็งมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แล้วร่างกายมันก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนโครงสร้างของเราอะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่หายแล้วลูกสาวเขาก็ห่วงเรามาก เราหายแล้ว แล้วลูกสาวก็โทรไปถามแม่เป็นยังไงบ้าง ก็เลยว่าแม่แข็งแรงดีมากเลยลูกเหมือนกับมีอีกคนนึงอยู่ในตัวแม่อะไรประมาณนี้ก็พูดไปแบบไม่ได้ตั้งใจแต่มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ มันเกิดจากจิตที่เข้มแข็งอะค่ะ แล้ว เซลล์แล้ว DNA ในตัวเราอะก็จะแข็งแรงตามค่ะ ถ้าใครป่วยนะ ก็ขอให้ ให้เชื่อในสิ่งที่ในศาสตร์ที่คุณไปทำตาม แล้วการกิน จะมังไม่มังก็ตามอะค่ะ ขอให้คุณรักษาสมาธิของคุณดีๆ คุณก็หายได้ทั้งนั้นนะคะ โรคของคุณ เพราะว่าการทำสมาธิอย่างที่ไปฟัง ของดอกเตอร์โจดิเพนซ่าค่ะ ที่ผ่านจากดอก เอ่อ ดอกเตอร์นาตาลีมาจากโค้ชนาตาลี ก็มี ถึงขนาดว่าคนที่นั่งรถเข็นมาตั้งห้าปี แล้วมาทำ สมาธิกับดอกเตอร์โจ รู้สึกว่าประมาณเดือนสองเดือน เดือนที่สามนะคะ เดินได้ค่ะ คือเดินได้อะ เพราะว่าคน คนที่ มีพลังจิตแล้วก็ จิตสั่งได้ และจิตก็สั่งร่างกาย คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คำเนี้ย แท้จริง และยิ่งกว่านั้นก็คือ ถ้าเราฝึกมากๆอะ ฝึกดีๆ จิต สามารถ กระตุ้น DNA แล้วทำให้ตาที่สามเปิดได้อย่างของ ดอกเตอร์โจอะค่ะ อย่างของตัวเอง ที่เริ่มทำ เริ่มฝึก วิธีกินวิธี ล้างคลีน สารพิษจากศาสตร์อาจารย์หมอเขียวอะค่ะ มีความรู้สึก ตั้งแต่นั้นมาว่า ไม่อยากเสพคนคู่ เพราะว่าเรามีความสุขกับการ ฟังธรรมะ เอาสารพิษออก แล้วเรื่องพวกนั้นมันจะไม่ ไม่อยากมีโดยอัตโนมัติ โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวค่ะ คือเพิ่งมาฟัง คลิปของ เอ่อ จักรวาลหรือของอะไรสักอย่าง ขอโทษนะคะที่จำไม่ได้ แต่เป็น เอ ไอ พูดอะค่ะ ก็บอกว่าเมื่อถึง ขีดหนึ่งแล้วที่คุณเรียนรู้ธรรมะ คุณจะมีความสุข จากการมีความรัก รักที่ ที่ไม่ต้องการรักจาก ทางเพศอีกแล้ว แต่รักของคุณจะยิ่งใหญ่มากกว่า ที่จะไปเสพเรื่องทางเพศ เรื่องคนคู่ เพราะว่า มันเป็นมิติของความรักแบบเดียวกัน คนที่ไม่ไม่เรียนรู้ธรรมะ เขาก็ต้องการความรักจากการเสพคนคู่ อันนั้นคือเป็นเรื่องปกติที่ ที่เขาเป็น และทีนี้พอคน เรียนรู้ธรรมะ เขาจะมีความสุขในการ การรู้ ที่ จะให้ รู้ที่จะรักคนอื่น รู้ที่ รู้วิธีที่จะรักตัวเอง ความสุขตรงเนี้ย มันจะ มันจะเปี่ยมล้นข้างในโดยที่ไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มเรา อันนี้เป็น เป็นความรู้สึกว่า โชคดีจังเลยที่ได้ฟังคลิปนั้นนะคะ เมื่อวานนี่เองค่ะ แล้วก็จะได้มาทำคลิป เก็บเอาไว้ แล้วจะลงให้เพื่อนๆฟังวันไหนก็ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่า ถ้ามีสภาวะอยากจะเล่าเรื่องเนี้ยก็จะเล่า อย่างนี้ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ ตัวเอง คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาฟัง คือถึงแม้ว่าคุณ จะกินมังได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้คุณ คุณกินให้น้อย กินให้พอดี ไม่ต้องกินให้มาก อย่างนี้ค่ะ กินเวลาเดียวได้ แล้วกินให้มันครบสารอาหาร อย่างคุณอานิรุตศิริจันยาค่ะ ท่านก็บอกว่าท่านกินเวลาเดียว กินเวลาหิวด้วย ท่านก็อยู่ เป็น อยู่เป็น หนุ่มคงกระพัน มัน คือท่านดูดีดูไม่แก่เลยค่ะ เพราะว่าท่านกินเวลาเดียว จากที่เรารู้รู้จาก ศาสตราจารย์ ของทางญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะ ที่ท่านหน้าตาอ่อนๆ หน้าตา ไม่ ไม่แก่เลยอะ เพราะว่าท่านกินเวลาเดียว ส่วนตัวเองก็ จะกินมื้อเดียวเป็นเอกอะค่ะ แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าจะกิน เวลาเดียวเพียวๆ เพราะว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ กินหนักจริงๆอาจจะเป็นมื้อเดียว คือถ้าไม่หิวจริงๆก็มันก็กินไม่ลงอะค่ะ ต้อง ก็ต้องรอบางที มันก็ต้องฝึก แล้ว สิ่งที่รักและชอบที่จะทำมากที่สุดในเวลานี้ก็คือทำสมาธิก่อนนอน แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ ถึงแม้ว่า เราจะรู้สึกเจ็บปวดกับเขาก็ตาม เพราะว่า เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ แต่เราไปคาดหวังว่าเขาจะทำดีอย่างที่เราคิด แล้วเราก็มาวาง ที่เรา เราไปยุ่งกับคนอื่นไม่ได้ เราไป ไปคาดหวังจากคนอื่นไม่ได้เลย เพราะว่า โลกนี้มันคือ มันคือการเกิดมาเรียนรู้ของทุกคน แล้วทุกคนก็มีทางธรรมเป็นของตัวเอง ทางธรรม ทางธรรมก็คือทาง ธรรมะ ทางการกระทำของตัวเอง แล้วมันก็ส่งผลให้เขาไปในสิ่งที่เขา ที่เขาทำมา แล้วเขา มันก็ส่งผลในการเป็นไปของเขา คือเราจะไม่สามารถไป ไปช่วยใครได้สักเท่าไหร่ นอกจากว่า จะมีพันธะผูกพันกันมา บ้าง แต่สุดท้าย มันก็ต้องเรียนรู้ที่จะออกจากกัน เรียนรู้ที่จะพราก จาง ห่าง เพื่อจะไม่ต้องไปติดยึดถึง ให้มันข้ามภพข้ามชาติ ก็ตัวเองก็ได้มาลดละ หลายเรื่องเหมือนกันค่ะ เรื่องคนคู่แล้วก็เรื่องอาหาร ก็ทำได้ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้า หวังสิ่งใด ที่มันไม่ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น แล้วเราก็ทำ อย่างเต็มศักยภาพของเราก็ขอให้ ได้อย่างที่หวังนะคะ แล้วก็มา เรียนรู้ความ ว่างในความไม่เที่ยง เรียนรู้ความว่างในการเป็นไปของแต่ละคน ปล่อยเขาไปแล้วเราก็ทำดีที่ตัวเราให้มากที่สุด ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ สาธุค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ